เอ น่าจะเซตอะไรเรียบร้อยแล้วนะ คิดว่า เอ๊ะว่าแต่อากิหายไปไหนวะ ลืมไปเลยนะเนี่ย อากิหายไปไหน ฮะ นี่เธอเป็นใครอ่ะ
ฉันน่ะเหรอไอโกะไงล่ะ
เดี๋ยวนะ ไอโกะ เดี๋ยวนะ นี่เธอใช่ไหมที่จับฉันทุ่มเข้าใส่ต้นไม้นั่นน่ะ แล้วมานี่ได้ไงเนี่ย แล้วอากิอยู่ไหน
ทำไมต้องสนใจอากิด้วยล่ะในเมื่อมีแค่เราสองคน
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel นะฮะ วันนี้กลับเข้าสู่ Scrap Mechanic อีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ห่างหายไปนานฮะ ก็รอบนี้มาแปลกนิดนึงเพราะว่าเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เนื่องจากว่าไม่รู้อากิหายไปไหนฮะ แล้วก็กลายเป็นว่าอยู่ดีๆดันเจอกับไอโกะขึ้นมานะฮะ อยู่ตรงนี้ละ
อาล่าอาล่า
อาล่าล่าเลยทีเดียว คือตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าอากิดันหายไปไหน อย่าให้รู้นะ ถ้าฉันหาอากิเจอแล้วก็เธอมีเรื่องแน่บอกเลย
ใช้คำว่าฉันกับเลยเหรอแป๊บนึงนะร้อน
อ้าว <laughs> สำหรับวันนี้เราก็จะมีสิ่งประดิษฐ์รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ มาให้คุณผู้ชมดูอีกแล้วนะฮะ ก็ยังคงอยู่กับเรื่องของการสำรวจเช่นเดิมแต่รอบนี้ได้ข่าวมาว่ามีเรือประมงลำหนึ่งเกิดไปชนกับทุ่นระเบิดเข้า ซึ่งน่าจะเป็นทุ่นระเบิดจากสมัยสงครามโลกนะฮะ ที่ยังหลงเหลืออยู่ ซึ่งก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีอีกนะฮะ ในเวลานี้ก็คือเราก็ต้องเอาขึ้น อ๋อ ติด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  ชิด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 เฮ้ยติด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 เดี๋ยวนะไปหนึ่งไอ้เอ้ยติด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 ไอโก
ติงชั้นสอง
ไอโกชิด
ติงชั้นสอง
โอเคอ่าหายใจโล่งละรอดไหม
ดีจังเลยนะได้ขอความช่วยเหลือจากแพทเนี่ย
เฮือตอนนี้รู้สึกว่าในเมื่อหาอากิไม่เจอเราคงต้องจัดการกันเองไปก่อนเพราะว่าอากิได้สร้าง อ่าเรือสำหรับเอาไว้สำหรับกู้ภัยโดยเฉพาะนี่เรือลำนี้เลยซึ่ง ตอนนั้นก็ไม่ได้ถามอากิด้วยว่าเรือลำไหนอย่าบอกนะว่าไอโกะก็รู้อะว่าเรือลำนี้คือเรืออะไร
จะรู้ได้ไงล่ะแต่อย่างน้อยก็ใช้เป็นแล้วนะ
อย่างน้อยก็ใช้เป็นนะตายละโอเคไหนๆก็ไหนละไอโกะเราจะออกเดินทางกัน
ไอโกะ stand by
โอเค เชดเฮ้ย เจ๋งอ่ะนี่คืออ่าระบบเรดาร์นะฮะระบบเรดาร์แบบสามมิติที่อากิได้สร้างเอาไว้นะฮะเพื่อที่ว่าจะได้ค้นหาตำแหน่งจุดเกิดเหตุนะฮะได้อย่างรวดเร็วทันและทันท่วงทีนะฮะบอกได้เลยว่ากิจ
เสียดายนะ ไม่พบตำแหน่ง
ไม่พบตำแหน่งสงสัยเราต้องหาใช้ใช้วิธีวิ่งวิ่งออกไปเองละได้ได้ได้โอเค ไปออกเรือกันเถอะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป นี่ บอกไว้ก่อนเลยว่า
เออโฮโลแกรมมันปลิวนะ
โอ้เป็นหางเลยอ่ะโหโคตรเท่ เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เป็นเรือ <laughs> เรียบร้อยนะโอเคก็อย่างที่เห็นนี่คือเป็นเรือลำล่าสุดของทาง G O A Enterprise นะฮะในการออกสำรวจและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะฮะอย่างดีเพราะว่าเรือลำนี้ติดตั้งในส่วนของนี่เลย เรือยางนะฮะดิงกี้นะฮะ ซึ่งเป็นเรือที่ปกติแล้วเอาไว้ใช้สำหรับกับหน่วยซีลแล้วก็หน่วยนาวิกโยธินเพื่อที่ว่าจะได้วิ่งเข้าฝั่งได้อย่างรวดเร็วแต่ในเวลานี้เราเอาไว้ใช้สำหรับเข้ายังที่เกิดเหตุนะฮะจากระยะไกลได้เพราะเราไม่แน่ใจว่าทุ่นระเบิดเนี่ยมันยังหลงเหลืออยู่ไหมถ้ายังหลงเหลืออยู่เราก็ต้องจอดจากระยะไกลแล้วก็ ขึ้นเรือลำนี้แทนนะโอ้เออเออเกือบหล่นเกือบหล่น นะฮะโอเคต่อมาเรือลำนี้ก็ติดตั้งในส่วนของแขนกลเอาไว้สำหรับกู้สิ่งของต่างๆที่ตกลงไปในทะเลนะฮะบอกได้เลยว่าแจ่มแมวมากนะแล้วก็พื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเก็บตัวอย่างต่างๆเก็บสินค้าอะไรเงี้ยหรือเอาไว้สำหรับรองรับช่วยเหลือผู้คนนี่ นะอย่างที่ไอโกะแสดงให้ดูนะฮะ นี่บอกได้เลยว่าสุดยอดมาก แจ่มแมวแจ่มแมวนี่บอกไว้ก่อนนะฮะว่า ระบบแขนระบบแขนกลนี้เป็นระบบไฮดรอลิกอย่างดีนะที่ศึกษาและวิจัยมาอย่าง ชำนาญชำนาญการนะฮะนี่บอกเลย สุดยอดมากซึ่งบอกได้เลยว่าระยะติดตั้งเนี่ยก็ ระยะเนี่ยก็น่าจะเหมาะสมพอที่จะสามารถดึงสิ่งของต่างๆขึ้นมาบนเรือได้นะฮะเออแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นทางฝั่งซ้ายของเรือเป็นหลักนะเพราะว่า ตัวติดตั้งเนี่ยก็คือจะเน้นไปทางซ้ายหน่อย นะฮะโอเคไอโกะถึงไหนละ
ไม่พบสัญญาณ
ไม่พบสัญญาณเลยเหรอ ชิบไก่ละลูกเรืออยู่ไหน ก่อนอื่นเราต้องเราต้องตะโกนถามหาลูกเรือก่อนมีใครอยู่ไหม เรามาแล้วเรามา
จะเรียกเรือแล้วนะ
อ่าเรื่องเลย เรามาช่วยแล้ว ส่งสัญญาณหน่อยฮัลโหล แย่ละเริ่มเริ่มใจ
พบอะไรข้างหน้าน่ะ
เอ๊ะ ข้างหน้าเหรอ เฮ้ยนี่มันนั่นไงใช่ละนี่แหละซากเรือพุ่งไปเลยอาโกะ ลุยเลย
นั่นชื่อ ฉันเหรอ
ใช่ทำไมอะ
เมื่อกี้ฉันฟังผิดไปใช่ไหม
<laughs> ฟังไม่ผิดหรอกจะให้ฉันเรียกใครล่ะในเวลานี้ก็มีแต่เธอเท่านั้นแหละ
น่าดีใจจริงๆเลย
โอเค ถึงละ ไปเดี๋ยวเราต้องเอาเดี๋ยวเราต้องเอาเรือยางออกมาโอเค นี่แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ เอาเรือยางออกไปนะฮะ เราจะไปดูว่าเราสามารถกู้อะไรได้บ้างจากเรือลำนั้นเราจะได้รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงอ่ะมันเกิดจากทุ่นระเบิดจริงหรือเปล่า นะฮะโอเค ต้องทำไงบ้างวะอากิก็ไม่ได้สอนด้วยเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอ่อ เราตั้งไอ้นี้ก่อนใช่
ขึ้นเป็น
ขึ้นไปเลยใช่
ใครจะขับ
อ๋อโอเคทำได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขับเอง เธอนั่งอยู่เฉยๆอืม
ให้ตายสิ
โอ้ ว้าว ไฟโดยรวมยังทำงานอยู่แต่ว่า รู้สึกว่าเรือมันเหลืออยู่แค่
ฝาติดเหลือแฮะ
ไม่เป็นไรเรือ
ชิ
รู้สึกว่าเรือมัน อุ้ย
โอ้ย
โทษที
ว้าวน่าสนใจจริงๆเลย
อะไรเหรออะไรเหรอไอโกะเกิดอะไรขึ้นไหนดูสิ
ขอเวลาแป๊บนึงนะ
Holy shit เดี๋ยวนะโอ้ Holy shit เดี๋ยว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 อันตรายมากอันตรายมาก ชิบกายละไม่ได้การละ สรุปที่นี่มันมี มีทุ่นระเบิดอยู่จริงๆด้วยโอ้ my god
ความลึกใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ที่แน่ๆคือเรือลำนี้โดนกับระเบิดจริงๆนะฮะแล้วก็ระเบิดน่าจะแรงมากแรงจนเรือขาดครึ่งได้เลยนี้เท่ากับว่าไม่มีใครรอดเลยดิมีแต่ซากเรืออย่างนี้นี่นะในเมื่อไม่มีของอะไรที่ต้องกู้แล้วก็ ไม่มีผู้รอดชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีอยู่วิธีเดียวเท่านั้นก็คือ
เอ๊ะ
ต้องกำจัดทุ่นระเบิดทิ้งซะ
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
ได้ โอ้โห นี่เธอคิดจะทำอะไรอะไอโกะ เธอเกิด
แหม ฉันพลาดเอง
เธอเกือบจะฆ่าฉันอยู่แล้วนะ
โทษทีนะ
<laughs> เธอเกือบจะฆ่าฉันอยู่แล้วนะ โห
ชอบจริงๆเลยแต่รู้สึกว่าต้องถอยจากตรงนี้ก่อนละ
นั่นน่ะสิบอกได้เลยว่านี่คือ มหันตภัยร้ายแรงของกุของอ่า กับระเบิดใต้ทะเลนะฮะบอกได้เลยว่ามันร้ายแรงมาก คือมันจะเป็นคือจะบอกว่าไม่ใช่แค่ที่นี่นะฮะที่ยังมีกับระเบิดหลงเหลืออยู่อาจจะมีอยู่ แทบทุกมุมโลกนะฮะก็คือมุมใดก็ตามที่ยังเกิดสงครามอยู่เนี่ยก็อาจจะมีในส่วนของทุ่นระเบิดด้วยเพราะว่าดักเรือข้าศึกนะฮะเพื่อไม่ให้เข้าสู่น่านน้ำใน อาณาเขตของตนเองนะฮะคือมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างเป็นภัยร้ายแรงต่อ ต่อการเดินเรือของของโลกนะฮะยิงโดนไหม ไม่โดนเลย
อยู่ลึกเกินไป
อยู่เลยเกินไปด้วย ไม่งั้นเราต้อง ว่ายน้ำแล้วก็เล็งจากใต้น้ำเลย โว้วบอกไว้ก่อนนะฮะว่าเราไม่สามารถใช้ปืนมันฝรั่งใต้น้ำได้นะฮะไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามเพราะฉะนั้นเราก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง เสี่ยงอยู่เหมือนกันถ้าเราจะวิ่งเข้าไปเข้าไปยิงใกล้ๆไม่ว่ายังไงก็ตามในเวลานี้เราต้องเราต้องพึ่งไอโกะในการ กำจัดทุ่นระเบิดไปก่อนแต่ปัญหาคือ อากิหายไปไหนวะอันนี้ข้องใจมากเลย
บอกแล้วไงจะไม่ต้องรู้ขนาดนั้นก็ได้
ต้องยิง
ได้เลย
ตั้ง
แพท
ต้องยิงตรงเนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ย ว้าวชิต โอเค เหลือลูกสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันหลุดออกมาจากเชือกจะจะเอากลับบ้านไหมล่ะ
เอ่อ คือถ้าหลุดจากเชือกแล้วเนี่ยมันจะไม่ทำงานแล้วใช่ไหม ถามก่อน
อยากให้มันทำงานไหมล่ะ
ไม่ไม่มีทาง แต่อย่างน้อยถ้าเรากู้ได้อะเราก็จะได้เราจะได้เอากลับไปด้วยเพื่อเอาไปศึกษาต่อว่ามันรอดว่ามันอยู่รอดได้ยังไงเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า
อ่ะอยู่ อยู่เวลา
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ถอย
เฮ้ย ตายละเดี๋ยวกัน ถอยละเฮ้ย ตอนนี้ไอไอกอดให้ทำการติดตั้งระบบตั้งเวลาไว้ไว้ที่กับระเบิดซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะระเบิดตอนไหนนะ
ช้าจังเลยฮะ
ใช่ช้ามากลองเช็คสิ
แพทไปที่เรือ
สรุป ได้ตอนนี้
มีเวลาแค่หนึ่งวินะ
ฮะวิดีโอ เดี๋ยวนะ
ชนะชนะ โอเคเปลี่ยนใจละให้ห้าวิพอ
แล้วเธอจะขึ้นมาทันเหรอไอโกะ
ฐาน
นี่มันภารกิจที่เสี่ยงภัยมาก
แต่ทำไมมันไม่ระเบิดนะ
นั่นน่ะสิ เธอน่าจะพลาดแล้วล่ะไม่ระเบิดสักที <laughs> ว้ายโดนดีด ชิตแน่ใจนะ
ฉันต้องทำระบบใหม่อีกแล้ว
แน่ใจนะว่า
ตายสิ
แน่ใจนะว่ามัน work อะ
ฉันทำถูกวิธีนะ
เอานะเดี๋ยวก่อนโอเคในระหว่างนี้เดี๋ยว ผมต้องรอไอ้ก่อนตั้งตั้งเวลาให้เรียบร้อยก่อน นะฮะก็อย่างที่เห็นก็คือ ก็คือกับระเบิดเนี่ยแม้เพียงแค่ลูกเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้เรือเนี่ยล่มได้เลยนะฮะคือมันมีหลายกรณีมากที่อ่าเรือเรือเกิดอุบัติเหตุเพราะกับระเบิดเยอะมาก
มันด้านอย่างสมบูรณ์เลยล่ะ
ได้อย่างสมบูรณ์ นี้แสดงว่าเราก็เอากลับไปได้ดิ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ
อย่างที่เห็นก็คือว่าในเวลานี้กับระเบิดน่าจะใช้งานไม่ได้ละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าขนาดไอโกดติดตั้งระเบิดเวลาเนี่ยก็ยัง ก็ยังไม่ทำงานนะฮะอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะเดี๋ยวเราจะต้อง กู้กับระเบิดกู้กู้ทุ่นระเบิดอันนี้กลับไปก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยอธิบายส่วนต่างๆของเรือกู้ภัยกันต่อไป นี้จะทำไงต่อจะเอาจะเอาแขนกลนี้กู้กู้ระเบิดใช่ไหมทำได้ไหม
ทำไมทำไมฉันต้องบอกด้วยล่ะในเมื่อก็รู้อยู่แล้วนี่
อืม ได้ โอเคตอนนี้เราจะได้เห็นศักยภาพของของแขนกลของเราแล้วว่าสามารถทำงานได้จริงนะฮะคือบอกไว้ก่อนนะฮะว่าแขนเนี่ยจะค่อนข้างมีน้ำหนักมากเป็นพิเศษ
จุด
นะเพื่อที่ว่าอะไรหนึ่งจะได้ขนของหนักๆได้สองมันจะได้มั่นคงนะฮะนี่คือสองสองหลักๆสำคัญอ๋อ สิ่งนี้นี่เองโอเค อ่ากับระเบิดอยู่ตรงนี้ ต้องขยับเรือ
งั้นก็
ต้องขยับเรือเพิ่มไหม
ขยับทุ่นระเบิดดีกว่า
ถ้าเราเปิดด้านแสดงว่าเราทุบได้ใช่ไหมเราตีให้มันกระเด็นไปอยู่ตรงนู้นได้ใช่ไหม
ไม่แน่อย่าดีกว่าฉันไม่อยากเสี่ยง
ใช้ปืนกาวสินะโอเค เออ ง่ายกว่าเดิมเยอะโอเคตอนนี้เราก็กู้กู้กับระเบิดขึ้นมาได้ละโอเคเอาขึ้นเลย อืม หวังว่าเอาขึ้นไปแล้วเรือมันจะไม่ตุ้มนะนี่ตอนนี้เราก็ได้ ได้กู้ลูกระเบิดมาอย่างอย่างดีละโอเคอย่างน้อยลูกระเบิดลูกนี้เราจะได้เอาไปศึกษาต่อว่ามันอยู่ในช่วงยุคไหนอย่างไรจะได้ศึกษาพื้นที่นี้ต่อไปนะในที่สุดเราก็ ทำภารกิจสำเร็จนะฮะก็สรุปว่า เรือเรือประมงลำนี้ก็ โชคร้ายนะฮะก็คือไม่เหลือผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียวนะฮะอันนี้เป็นอะไรที่ น่าเสียดายมากเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะให้ อ่ากลับไปรายงานอาจารย์ในเรืออีกทีหนึ่งเพื่อทำการกู้ซากเรือนี้ต่อไป นะฮะเพื่อเอาไปสืบสวนต่ออืมโอเคในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะทำการ เดินทัวร์เรือลำนี้กันนะฮะไปเดี๋ยวนะเราเริ่มจากชั้นชั้นดาดฟ้าก่อนแล้วก็ชั้นหนึ่งตรงนี้โอเค จากที่เราอย่างที่เราเห็นกันนะฮะก็คือตอนที่ข้าพเจ้าตื่นขึ้นมาเนี่ย
ราตรีสวัสดิ์นะแพท
ฮะนอนแล้ว
จัง
นอนแล้วเหรอ <laughs> ตายแล้วโอเคก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก็คือเรือลำนี้รองรับลูกเรือทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หกคนนะฮะนี่ก็คือเราแบบเป็นเตียงแยกต่างหากเลยแล้วก็มีกล่องเอาไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะฮะที่เอาไว้สำหรับใช้บนเรือนะฮะแล้วก็เอาไว้สำหรับทำภารกิจต่างๆนะฮะบอกได้เลยว่ากล่องนี้ก็ยังคงว่างเปล่าเพราะเนื่องจากว่าเราจะ อ้าวไอโก้นอนตรงนี้นอนบนไหล่เลยเหรอโอ้โหไม่ธรรมดาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะฮะห้องครัวก็บอกได้เลยว่าค่อนข้าง standard แล้วก็ดูค่อนข้างทันสมัยมากนะฮะนี่มีเครื่องชงกาแฟมีเตา ซิงค์ล้างมือนะฮะซิงค์ล้างจานนะฮะบอกได้เลยว่าเราเราดึงระบบน้ำหมุนเวียนมานะฮะก็คือพูดง่ายๆว่า
อ่า
เรา อ้าวตื่นแล้วเหรอ
นอนได้ไงเล่าพูดอย่างเงี้ย
อ่ะนะ ก็ไม่แปลกละ <laughs> โอเคต่อต่อโอเคก็อย่างที่เห็นก็คือระบบระบบน้ำของเราเนี่ยก็คือเราดึงจากน้ำทะเลเนี่ยแหละแล้วก็ผ่านระบบตัวกรองที่อยู่ใต้ท้องเรืออีกทีหนึ่งเพื่อที่กรองออกมาให้เป็นน้ำสะอาดนะฮะก็เป็นน้ำจืดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ผ่านการฆ่าเชื้อโรคด้วยระบบอ่า reverse osmosis นะฮะผ่านรังสี ยู วี ด้วยอีกชั้นหนึ่งนะก็พูดง่ายๆว่าใช้เครื่องกรอง ยู วี นั่นแหละ ช่วยได้ดีบอกเลยว่า G O A Enterprise มีทุนในการ ติดตั้งติดตั้งเครื่องกรองน้ำแบบ ยู วี แล้วนะฮะนี่แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าตู้กดน้ำอ่าก็คือก็คือหลักการเดียวกันนะฮะก็คือเป็นตู้กรองแบบ ยู วี นะฮะข้อดีของตู้กรอง ยู วี คืออะไรหนึ่งสามารถแยกเกลือแยกเกลือออกมาได้แยกเกลือจากน้ำได้ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ดีมากแล้วก็แพงด้วยนะฮะโอเคต่อมานี่ก็คือ
โรคจิต
เดี๋ยวใจเย็น อาบน้ำอะไรตรงนี้ไอ้โกใจเย็นก่อนนะนะโอเคก็อย่างที่เห็นก็ห้องน้ำก็หลักการเดียวกันก็คือดึงระบบดึงระบบน้ำขึ้นมาใช้นะซึ่งจะบอกไว้ก่อนนะฮะว่าระบบน้ำเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดึงดึงมาจากจุดจุดเดียวนะฮะก็คือดึงแบบแยกจุดเลยแยกชนิดกันเลยนะฮะก็คือซิงก์ก็จุดหนึ่งตู้กดน้ำก็จุดหนึ่งนะส้วมก็จุดหนึ่งซิงค์ล้างหน้าเนี่ยจุดหนึ่งแล้วก็ฝักบัวก็อีกจุดหนึ่งไปเลยมีที่ดูดควันด้วยนะฮะบอกเลยเจ๋งมาก
ไหน เอ๊ะ แก๊สใช้ได้เหรอ
น่าจะใช้ได้นะเออน่าจะใช้ได้นะ
มาเปิดทับก่อน ว้าว
ปิดก่อนปิด
ใช้ได้จริงด้วย
ปิดก่อนปิดก่อน
ใช้ได้
ปิดก่อนมันเยอะกัน
เรามาทำอาหารแล้วสิ
เยอะกัน
นะ
ไฟแรงเกินไฟ
อยากกิน
ไอ้โกบอกให้ปิดก่อนไฟแรงเกินไฟแรงเกินโอ้โหชิตบ้าไปแล้ว
น่าเสียดายอ่ะไม่ได้ทำอาหารให้โจทาโร่ซังเลยอ่ะ
จะทำได้ยังไงอะไฟมันแรงขนาดนี้ฮัลโหลด้วยก่อนสงสัยต้องไปต้องไปแจ้งต้องไปแจ้งคนติดตั้งเตาแล้วไม่ไหวแล้วอันนี้ก็คือเราดูชั้นนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอ่าไปดูข้างบนกันดีกว่าโอเคส่วนข้างบนเนี่ยก็จะมีอ่าสองส่วนนะฮะก็คือส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนในการควบคุมแขนกลนะฮะนี่ตรงนี้เลยที่ที่ไอโกดได้ใช้งานนะฮะนี่ก็คือใช้ในส่วนของ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการควบคุมนะฮะตรงนี้แล้วก็พอกดหนึ่งปุ๊บอ้าวนี่แยกแล้วอันนี้คือกดหนึ่งนะฮะกดหนึ่งก็คือยืดแขนออกนะฮะนี่แล้วก็หดแขนกลับนะฮะโอเคกดสองก็จะเป็นการนี่ก็คือจะเป็นตัวแขนเล็กอ่าแขนเล็กออกมาเสร็จปุ๊บก็กดสามนี่กดสามคือยืดแขนออกมาเพราะเนื่องจากว่าแขนตรงนี้มันคือพิสตันชนิดหนึ่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าการที่ทำให้แขนนี้ยืดออกมาได้เราต้องติดอุปกรณ์หรือบล็อกในการสำหรับเชื่อมต่อกับสิ่งของที่เราจะกู้ขึ้นมาก่อนนะฮะไม่งั้นแขนจะใช้งานไม่ได้นะซึ่งเป็นข้อดีตรงที่ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้ว่าแขนกลเนี้ยจะไม่ทำงานผิดพลาดไม่ว่าจะกรณีใดๆต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอ่าหอบังคับการนี่หอบังคับการตรงนี้นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราให้ดูตอนแรกก็คือจะเป็นในส่วนของนี่แผนที่ระบบสามมิตินะฮะที่อากิได้ติดตั้งไว้แต่ระบบแต่ว่าอันนี้ยังเป็นแบบ
คำที่หนึ่งก็อากิคำที่สองก็อากิ
ก็เรือลำนี้อากิสร้างให้เครดิตกันบ้างแหมคิดมากอย่างที่เห็นนะฮะก็คือด้วยความที่ว่าระบบแผนที่โฮโลแกรมอันนี้ยังเป็น prototype อยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราขยับเรือเนี่ยมันก็จะมันก็จะวิ่งไปตามแรงเรือด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วก่อนออกเรือเนี่ยก็ต้องปิดก่อนนะฮะเดี๋ยวถ้าได้แผนระบบแผนที่ที่ดีกว่านี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคต่อมาอันจะเป็นส่วนในการอ่ ขยับเรือบังคับเรือนะก็คือจะเป็นตรงนี้ทุกอย่างเลยนะแล้วก็จะมีเรดาร์ เรดาร์แบบครอบคลุมสี่ระยะ นะฮะก็คือในระยะของแผนที่นี้นั่นเองซึ่ง เรดาร์เนี่ยเราก็เคยอธิบายให้ฟังแล้วว่ามันจะ detect ระยะตามบล็อกเนี่ยห่างจากตัวเราเนี่ยกี่บล็อกนะฮะก็อย่างเช่นบล็อกนี้ก็ แผนที่นี้ก็คือ จับตัวจับพื้นที่ในระยะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบล็อกนะฮะอันนี้ก็ห้าร้อยสิบสอง สองพันสี่สิบแปดและสี่พันเก้าสิบหกนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าระยะไกลสุด นะฮะโอเคตามนั้นโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมันจะมีบันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะตรงนี้ นี่ บนนี้ก็จะเป็นในส่วนของหอวิทยุแล้วก็ติดตั้งระบบไฟต่างๆนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้มองเห็นในมองเห็นในกลางคืนได้สาเหตุหนึ่งที่เราเรามักจะออกปฏิบัติการตอนกลางคืนเพื่อที่ว่าอะไรหนึ่งอ่าการจราจรทางน้ำเนี่ยค่อนข้างสงบลงละ สอง มันจะมองเห็นไฟง่ายมากถ้าซากเรือซากเรือที่เราไปกู้เนี่ยยังมีไฟทำงานอยู่อันนั้นก็ช่วยได้นะฮะมันจะได้แยกแยะออกจาก ผืนทะเลได้อย่างง่ายง่ายขึ้นเนี่ยฮะเราก็ต้องเดี๋ยวรอให้ อ่าอาจารย์เรเลนเนี่ยเขาจัดจัดหาเรือ สำหรับกู้ซากต่อไปนะฮะ แต่ก็นั่นแหละแต่ยังไงเราก็ไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตด้วยในครั้งนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรือลำนี้ มากี่คนกันแน่เพราะว่าไอตัวที่มันเป็น ทะเบียนเรือเนี่ยมันหายไปกับหายไปกับส่วนหน้าของเรือหมดแล้วนะซึ่งเราก็จะตรวจสอบได้ยากขึ้นเราใกล้ถึงฝั่งแล้วจะบอกว่าโซนนี้เป็นโซนที่เป็นโซน อ่าโซนภูเขานะฮะซึ่งก็ยังไม่ได้รับการพัฒนาอะไรมากแต่เดี๋ยว คิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะต้องมีจัดอีเวนต์เพื่อฟื้นฟูที่นี่อย่างแน่นอนนะฮะ โอเคได้อยู่ แต่อย่างน้อยหวังว่า glow stick เนี่ยน่าจะทำงานได้นานพอจนกระทั่งยันเช้านะฮะเพื่อที่ว่า หาก
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ แย่จัง แต่
ก็ฉันทำลายทิ้งหมดแล้วไง
ทำลายทิ้งหมดแล้วงั้นเลยอ้าวแล้วงี้เรือเรือลำอื่นที่วิ่งเข้ามาเนี่ยจะทำไงเนี่ยงี้ก็มองไม่เห็นเลยสิ
มองเห็นเรือน่ะแต่มองไม่เห็นทุ่นระเบิดเพราะทุ่นระเบิดก็จัดการหมดแล้วนี่
ใช่ทุทุนระเบิดเรากำจัดเรียบร้อยแล้ว โอเค
ถึงฝั่งแล้วว่า
ถึงเราก็ถึงฝั่งอย่างปลอดภัยแล้วนะอย่างน้อยเรือลำนี้เราก็ได้ออกปฏิบัติงานจริงแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงแล้วเป็นที่น่าพอใจมาก แล้วก็เดี๋ยวเราเอา เราจะเอากับระเบิดขึ้นมาบนฝั่งก่อนดีกว่าเออแต่อย่างน้อย ยอมรับนะว่าเธอทำงานได้ดีมากไอโกะ ขอชื่นชม
เป็นที่อย่างเป็นเกียรติอย่างมากเลยล่ะ
อืม อย่างน้อยอย่างน้อยถ้ายัง ถ้ายังช่วยงานได้ดีอย่างนี้ก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่ง
มันจะจิ้มทุ่นระเบิดแล้วนะ
ได้ ได้ได้ได้ อันนี้เราต้องใช้ อ่าปืนกาวในการ ในการหยิบเดี๋ยวนะนี่แปะ แล้วก็แปะตรง โอเคได้ละ โอเคค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆแอบสูงนะเนี่ยเดี๋ยวกัน ค่อยๆค่อยๆโอเคอ่ะต้องเอาลงมาอีกเอาลงมาอีกเออค่อยๆลงค่อยๆลง อ่าดีมากเออดีอ่ะระบบเนี้ยก็คือ ก็คือมันจะค่อยๆเอนลงมาเองนะฮะหนึ่งสองสาม อ่าเรียบร้อย โอเค ในที่สุดเราก็ กู้ทุ่นระเบิดได้อย่างปลอดภัยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไป สำหรับทำงานวิจัยต่อไปนะฮะโอเคก็น่าจะ หมดละสำหรับเรือสำหรับกู้ภัยของของพวกเรา G O A Enterprise นะฮะจนกว่าจนกว่าจะหาอากิเจอคงต้องเป็นไอโกะที่ช่วยงานเราไปก่อนนะฮะถึงแม้ว่าจะยังไม่เต็มใจเท่าไหร่แต่ก็ช่วยงานได้ขนาดนี้ก็ใครว่ากันเราจะจับตาดูเธอไอโกะโอเค น่าจะเรียบร้อยละ เฮ้
เอ้ย
เฮ้ เรามีรถหุ้มเกราะด้วยเหรอ
ไม่เชิงหุ้มเกราะหรอก
เฮ้ยไม่อยากไม่อยากรู้แฮะเราเรามีรถหุ้มเกราะด้วยไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราจะเอา เราจะเอาระเบิดเข้าไปไว้ในรถใช่ไหม
แน่ใจนะ
นั่นน่ะสิ
โอ้นี่แหละเดี๋ยวค่อยเตรียมการทีหลังแล้ว
ได้ตามนั้น โอเคก็น่าจะหมดละสำหรับเรือกู้ภัยของเรานะฮะในเครือ G O A Enterprise นั่นเองนะฮะเป็นอ่าเป็นเรือรุ่นล่าสุดนะฮะที่เอาไว้สำหรับช่วยเหลือกู้ภัยทางทะเลนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเราสามารถใช้ในการกู้กับระเบิดได้ในยามจำเป็นนะฮะก็หวังว่าน้องๆจะชื่นชอบกันนะฮะโอเคจนถึงตอนนั้น เราจะเอาตามหาอากิต่อไปถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆแบบนี้อยากให้เราสร้างสรรค์ขึ้นมาอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะ สำหรับวันนี้โจ padzang แล้วก็ไอโกะ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับอ้าวทำอะไรอะไอโกะไอโกะ ตื่นก่อนตื่นก่อนเราจะกลับแล้วฮัลโหล